สวัสดีค่ะ พบกับ น้องดาวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire อีกแล้วนะคะ โหมดใหม่มานะคะ มันเป็นโหมดสัตว์เลี้ยงนะคะ นี่โหมดนี้นะคะไปเล่นกันเลย โหมดนี้นะคะก็จะมีหลายด่านนะคะ แต่ว่าไม่ถึง 5-6 ด่านหรอกนะคะ ยังไม่ถึง 6 ด่านเลย มันก็ไม่ได้เล่นอะไรมากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามันเล่นช้านิดนึงนะคะ ทุกคนมันจะไปแบบ ช้าๆมันโหมดสัตว์เลี้ยงนั่นเนี่ย รอเวลานะคะ โอเคได้ถึงเวลาแล้ว อ้าวตก มาก็ตกเลย โอเค เรานะคะห้ามตกนะคะตกก็จะไปที่เดิม นี่ ก็รอให้มันลงมานะคะ อุ้ยเกือบตกอ่ะ โอเค เลยคือด่านนี้จะบอกเลยนะคะว่า เราเล่นไม่เคยผ่านเลย เราเล่นเฮ้ยโอเคผ่านแล้ว มันเป็นด่านที่ ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ โอเคได้แล้วเรียบร้อย เฮ้ยเข้า เอาโอเคเอาตกอะ คือ GM สร้างมัน แบบ ถ้าห้ามแบบมันจะโอ้ยมันจะยากอะ โอเคหลุดพ้นออกมาได้แล้ว คือเราต้องไปถึงเส้นชัยนะคะทุกคน ต้องถึงเส้นชัยให้ได้ โอเค นี่นะ เออเติม โอเคกระโดดเลย กระโดดเลย วิ่งนะมันจะได้เร็ว ถ้าเราเล่นกับเพื่อนก็จะเปิดไมค์ได้เหมือนกันนะคะเปิด เหมือน ปกตินั่นแหละค่ะ เอ้ยด่านนี้มันเล่นยังไงคือด่านนี้เราไม่เคยเล่นนะคะด่านเนี้ย อ๋อกระโดดอย่าอ้าว อย่าให้โดน อ๋อ เออ โอเค ไม่ได้ไม่ได้โอเคเรียบร้อยนะคะทุกคน โห ด่านนี้ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะคะ มันเอาด่านใหม่มาให้ GM สร้างด่านใหม่ โอเค โอเคชนะแล้วนะคะทุกคนแล้วก็รอเพื่อนๆมานะ โอ้โหแมว โจ๊กหมู07ไหนเนี่ย นี่เลอรี่ โอ้โห อ่ะ คนนี้เพิ่งถึงด่านนี้เองสงสัยไม่รอดด่านนี้มั้ง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะผ่านแล้วสิเดี๋ยวก็ผ่านแล้ว วันนี้ยังไม่ผ่านอ่ะ ไก่ดำก็จะผ่านแล้วนะ เราผ่านเป็นคนแรกเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าให้ผ่านคนแรก ติดอันดับที่เท่าไหร่ อันดับ2ค่ะ นายเป็นอันดับ2เลย ต่อไปด่านที่2นะคะ คือแบบเราต้องอยู่ข้างหลังตลอดเลยอ่ะ เราไม่เคยได้อยู่ข้างหน้าเลย โอ้เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเขาทำยังไงอ่ะ อ้าว โอเค โอ้ แต่ถ้าเล่นแบบชีวิตจริงนี่คือเกี่ยวไม่กล้าโดดแล้วนะคะ กลัวความสูง วิ่งเลย เอาวิ่งแบบที่บิน โอ้ มันสูงอะค่ะทุกคน อย่างนี้ก็ได้ คือเราต้องรอให้มันต่ำนะคะ เราถึงจะไปได้ นี่คือด่านนี้เราก็เล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ อุ้ย โอเค เรียบร้อย โอเค ด่านนี้ก็ไม่ น่าจะไม่ได้อะ โอเค เรียบร้อยนะคะ คือด่านนี้มันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ เล่นไม่ได้อะโอ้ย โอเค ผ่านไปได้ด้วยดี เราต้องเริ่มใหม่อีกแล้ว อ้าว ตก ไม่ถึงเส้นชัย เราต้องไปถึงเส้นชัยให้ได้ อุ้ยเราจะตกอุ้ยตกจริงด้วย โอเค ตกอีกแล้ว ไม่ถึงด่านนู้นสักทีเลยค่ะ โอ้ โคตรสูงเลย เรียบร้อยผ่านไปได้ด้วยดี กว่าจะผ่านนะ มันยังมีอีกนะเนี่ย เยอะสร้างเยอะมากเลย เอ้ยตก ตก ตก โอเค อ้าว ตกอีกแล้วนะคะทุกคนนะ อันดับ8ทับ โอ้ย ได้เลขอันดับ2อีกแล้ว แต่เราไม่เคยได้อันดับ1เลยนะคะ นี่นะคะ อันดับ3 อันที่3อันสุดท้ายมั้งนะคะ น่าจะอันสุดท้ายนะ นี่นะคะ กล่องถ้ามันมาโดนเราแล้ว โดนตัวเรานะคะ เราก็จะตายนะคะ ตายเลยทีเดียว โอ้ มันเริ่มเยอะขึ้นนะคะ โอเค ไม่โดนเรา เราห้ามแพ้เด็ดขาดเลย มันเริ่มจะเยอะขึ้น เราต้อง โอ้ย โอ้โห มาเยอะมาก เฮ้ย โอเค ไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ โดนแล้ว ตายแล้ว โอเค คือเราตายแล้วค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปดูคนอื่นก่อน อันนี้เป็นหมานี่นะ แมนที่ได้คนที่1เนี่ย ใช่ค่ะ ดูนะคะว่าจะรอดหรือเปล่า อันดับ6/17เนอะในอันดับ3ค่ะทุกคน โอ้โห อันดับ3ตอนที่4นะคะทุกคน ด่านที่4นะคะ ด่านสุดท้ายนะ นี่ของมันจะต้องออกไหม อุ้ยเรา ห้ามตายเด็ดขาด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเราตายแล้ว คือด่านนี้มันเล่นยากมากเลยค่ะ ด่านนี้คือแบบ โคตรยาก กว่าจะผ่านนะคะแบบ อันดับ6/15อันดับที่เท่าไหร่ ถ้าเราเล่นจบแล้วนะคะ เราก็จะได้รับกล่องนะคะ กล่องนะ เราก็ต้องไปเปิดดูนะคะ ว่าจะได้สัตว์เลี้ยงหรือเปล่า คือเราได้สัตว์เลี้ยงแล้วนะคะ ได้เป็นสกินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนะคะ นี่เลยนะคะ นี่เราจะเอาวันนี้แหละ เอาแหละ เปิดทีเดียวเลยไหม2กล่องหรือ1กล่อง เอา1กล่องก่อนละกัน โห ได้อะไร สัตว์เลี้ยงเย่ได้แล้ว โห ทุกคนเราจะไปตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อกันเล่นว่าอะไรดี ตั้งชื่อว่า หนูโร หนูโร โรดิ โรดิ นี่ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หนูโรดิ แล้วก็เพิ่มหัวใจด้วยดีกว่า นี่ หัวใจ เดี๋ยวเพิ่มร่มด้วยดีกว่านะคะ ไม่เพิ่มดีกว่า ไม่เพิ่มร่มนะคะ ชื่อ มัน เอาแบบนี้ ไม่ได้ ตัวอักษรนี้มันไม่ได้ โอเค เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเราจะ เขียน นี่ เลเวล3แล้วค่ะ โอเค ว้าว เรียบร้อยนะคะทุกคนนี่นะสัตว์เลี้ยงเรา ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย